สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายเตียว สิพามากินลาบจ้าเบิ่งลาบ ยายเตียวไปพ้อเลือดมาแม่จ้ายายเตียวโอ้ยพอดีอยากกินลาบเด้หวานๆคือสิหวานดีเนาะว่า ไปร้านค้ากับพ่อใหญ่ไปพ้อลาบไปพ้อเลือดมาแม่จ้า มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาสดจวดๆกับยายเตียวอีก จ้า ข้าวเหนียวหุงคือเก่านี่ล่ะจ้า มาจ้ามาแซ่บกับยายเตียวคือเก่า จังได๋ไปพ้ออัน เลียดกระปุกแม่จ้า ข้าวเหนียวก็กินมา บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวบ่ได้นี่มาเห็นแล้วก็เลยอัน เอามา ลาบเบิ่งจ้า ซื้อเนื้อมาลาบใส่เลียดคือบ้านเฮาเนาะคือแซ่บมาเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ฝั่งยุโรปนำกันนี่แหละมาอยู่มากินนำกัน <laughs> มาอยู่มากินนำกันยายเตียว แซ่บจ้ะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เสียที่จะเขานี่แหละเนาะจ้ะ เสียที่ตะเขาเนี่ยละ ไปพ้อผักอันนี่แม่จ้ะบ่ฮู้ว่าซื้อผักหยังนี่ ร้านแขกเห็นมันหินๆคือกันกับอัน ผักกาดหินบ้านเฮาแหมก็เลยซื้อเอา มาคุยกับยายเตียว ลาบเนื้อ ปอบลงปอบลง <laughs> มันในผักเต็มถาดเลยจ้ะ จะให้กินผักหยัง ผักซีลาวแบบนี้ ผักไงไหมคือกันกับผักกาดหินบ้านเฮาเลย มาจ้ะมาคุยลาบนำกัน เสียที่ตะเขาบ่เป็นใจ เสียที่จะข้าวเหนียวหุงนี่แหละบ่เป็นใจ ลาบเนื้อ แซ่บคือเก่าจ้ะ แซ่บคือเก่าจ้ะเบิ่ง ไปพ้อเลือดเขาใส่อันแช่แข็งนะจ้ะ เลยเอามาใส่กระปุกมา แซ่บๆจ้ะ อยากตักเอาเลือดนำจ้ะ ยายแต๋วคั้นใส่น้ำบักนาว เอาน้ำมันถิ่ม จั่งค่อยมาปรุงเครื่องจ้ะ ผักหลายๆ ซดลาบเลือด แซ่บอยู่จ้ะ บ่คาว ผักสะระแหน่ คือกันกับผักกาดหิน ซกเล็ก <laughs> ลาบซกเล็กเพิ่นว่า บักแตง แต่ที่เขาบ่เป็นใจนะจ๊ะ เขามันบ่ได้คุยแหม บ่ได้ฟักเด้อจ้ะ ซอยตอนน้อยๆเอา แซ่บคือเก่า ปอบลงยายแต๋ว ปอบลงยายแต๋วกินลาบ สดนาเลียดเอาจ้ะ แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยกินแก้ขัดไป แต่มันคือบ้านเฮามันก็บ่คือดอกเนาะจ้ะ แบบสดคือบ้านเฮา ขึ้นหาบ้านเนาะล่ะจ้ะกินลาบมา กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่า ไงพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันนะจ๊ะ พ่อใหญ่กินแล้ว ก็ไปนอน จะได้ไปพ้อกระปุกเลือด ก็เลยจัดการซะ <laughs> ผักก็หลายๆ ตำถาด เจ้าสิกินหยังแหน่ ไปซื้อกับข้าวกับพ่อใหญ่มา ซดเลือดให้เบิ่ง กินไปกินมาก็อิ่มแล้วเนาะ กินผู้เดียว กินบ่เบิดดอกจ้ะ เฮ็ดหลายโพด ทั้งมือทั้งช้อน เผ็ดจ้ะ ใส่พริกผงหลาย เผ็ด เผ็ดจนขี้มูกไหล ใส่พริกผงหลายๆ จ้ะ ไม่เผ็ด กินบ่เบิดดอกจ้ะ ยายแต๋วอิ่มละ ฝากขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้า เอฟซีสู่ผู้สู่คน มากินลาบกับยายแต๋ว คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้แหละจ้า สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ยายแต๋วแหน่เด้อจ้า